You know the drill.
คุณรู้ งานแล้วนะมองหาร่องรอย
Start looking for clues. Let's split up and search.
แยกกันหาดี กว่าไม่ต้องห่วงนะครั้งนี้ฉันจะระวังตัวให้มากขึ้น
Don't worry. I'll be careful.
บอกก็จะระวังนี่อะไรอ๋อผู้หญิงคนนี้
Looks like we both arrived at the same place.
ดูเหมือนว่า ร่องรอยจะนำเรามาเจอที่เดียวกัน
แก โอ้พี่เขาเดิน เขาเดินมากับเราด้วยเหรอวะ อันตรายนะน้อง พี่เป็นห่วง
Huh?
ร่องรอยมันนำเราไปข้างบน
โอ้รู้สึกว่าร่องรอยมันจะนำขึ้นไปข้างบน
Hmm. Hmm. The trail seems to stop here.
เหมือน รอยมันจะมาหยุดที่นี่
ร่องรอยมันมาจบที่นี่ โอ้สัตว์มันแตกตื่นหนี มันหนีอะไรมา
A Rathalos!
พระเจ้าลาทลอยตัวนี้มันเก่งนะเว้ยเนี่ย สู้ว่าแล้ว หนูหนูหลบไปก่อน
Hey. Look.
ดูสิ พบคุณจนได้
Found you.
เจอคุณแล้ว ไอ้ตัวนี้ผมเคยเจอมันนะมันชอบให้ของอ่ะ อ๋อไอ้ตัวนี้มันคือ First Fight Wyverian เองเหรอมันชอบให้ของเวลาผมมันชอบแนะนำด้วยนะ เออมันบอกว่าอาวุธที่ ไม่ค่อยมีคนใช้อ่ะเป็นเป็นดนเครื่องดนตรีอะไรก็ไม่รู้อ่ะเออก็เจอมันบ้างอ่ะ ใช่แล้วใช่หรือเปล่าใช่แล้ว
คุณต้องการรู้ว่าจะหามังกรที่มีภูเขาไฟที่หลังได้ที่ไหนใช่ไหม อืม ฉันครอบครองความรู้นั้น แต่คุณยังไม่คู่ควร มีเพียงหนึ่งผู้ซึ่งยืนอยู่บนสูงสุดของห่วงโซ่อาหาร หากคุณได้พิชิตไวเวิร์นไฟและไวเวิร์นที่มีเขาที่ได้อาศัยอยู่ในป่าและที่รกร้าง หลังจากนั้นคุณก็จะคู่ควร
Top of the food chain?
บนสุดของห่วงโซ่อาหารเหรอ
Fire? Wyverns?
ไวเวิร์นมี ไฟมีเขา
I guess we have to hunt those two monsters.
ฉันเดาว่าเราจะต้องล่ามอนสเตอ ร์สองตัวนั้นนะ
It must be referring to Rathalos and Diablos.
มันต้องเป็นลาทาลอสและเดียโบแน่ เลย
Want to return to base and prep?
อยากจะกลับไปที่ฐานเพื่อเตรียมตัวก่อนไหม
โห จะต้องไปจัดการ Rathalos กับ Diablo ก่อน ซึ่งมันอยู่บนของห่วงโซ่อาหาร เขาบอกให้เรากลับไปที่ base ก่อน เอาล่ะก็โอเค เอ่อ คุยได้ปะเนี่ย เอาอ๋อ มันให้เรา hunt Rathalos ก่อนเลย โอ้ ไม่มีปัญหามั้ง มาอะโอ้ยังไงกูก็ต้อง hunt อะอามาสิแม่ว่าแล้วเชียร์เจอมันเนี่ย อย่ากลัวดิจุ้ย เสียงสั่นๆนะเนี่ยอ่า มาแล้ว เปิด เปิดก่อน ได้เปรียบ โอ้มันจบมาเลยเนี่ย
ข้อมูล Flying Wyvern Rathalos สุดยอดมอนสเตอร์แห่งป่าโบราณที่รู้จักกันในชื่อราชาแห่งท้องฟ้า ไวเวิร์นที่น่ากลัวที่บินลงมาเพื่อโจมตีผู้บุกรุก โจมตีด้วยกรงเล็บพิษและพ่นไฟด้วยลมหายใจ ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ Rathalos ชอบที่จะอยู่ในท้องฟ้าเพื่อปล่อยการโจมตีของมัน แต่ด้วยกระสุน Flash Bomb หรือกระสุนจาก Slinger สามารถทำให้มันร่วงลงมาบนพื้นโลกได้ บาดแผลที่ปีกของมันทำให้เกิดช่วงเวลาที่เป็นจุดอ่อนหากมันพยายามจะบิน จุดอ่อนอยู่ที่หัวที่ปีกที่หาง แพ้ธาตุมังกร Tutorial Light Bowgun Wyvern Blast ระเบิดที่เกิดจากกระสุน Wyvern Blast จะขึ้นอยู่กับชนิดของการโจมตีใส่มัน ยิ่งโจมตีใส่มันรุนแรงเท่าไหร่ การระเบิดก็จะยิ่งรุนแรงมากขึ้นเท่านั้น Tutorial Bowgun Bowgun เป็นอาวุธที่ใช้โจมตีมอนสเตอร์จากระยะไกล มี bowgun ทั้งหมด สอง ชนิดคือ Heavy Bowgun ซึ่งมีกระสุนที่ทรงพลังมากกว่า และ Light Bowgun ซึ่งความคล่องตัวและการหลบหลีกจะทำได้ดีกว่า และยิงได้เร็วกว่าด้วย Light Bowgun หากเปรียบเทียบกับ Heavy Bowgun Light Bowgun จะเคลื่อนที่ได้เร็วกว่าและสามารถ reload กระสุนได้เร็วด้วย แต่ต้องแลกมาด้วยการที่ปืนดีดมากกว่าเวลายิง และบรรจุกระสุนได้น้อยกว่า การกด Y ค้างจะเป็นการ reload กระสุนทั้งหมด Wyvern Blast วางระเบิดลงไปในพื้นเพื่อที่จะเซตการระเบิดเมื่อมันถูกโจมตี กระสุนจะค่อยๆเพิ่มจำนวนเองอัตโนมัติตลอดเวลา การยิงกระสุน Slinger วงเล็บถือปืนอยู่ ขณะที่ทำการเล็งโดยการกดปุ่ม แอล ที นั้นให้กดปุ่ม อาร์ เอส เพื่อที่จะเปลี่ยนไปใช้กระสุน Slinger วงเล็บถือปืนอยู่ ขณะที่ทำการเล็งด้วยกระสุน Slinger คุณสามารถกด B เพื่อยิง Clutch Claw ได้ หรือกดปุ่ม อาร์ เอส อีกครั้งเพื่อที่จะกลับไปใช้กระสุนปืนปกติ Evading Reload กระสุนหนึ่งเม็ดจะถูกโหลดเข้าไประหว่างคุณใช้ท่า Sliding Evade วงเล็บกด อาร์ ที หลังจากนั้นให้กด เอ สองที ถ้าคุณใส่ mod Evading Reload เข้าไปนะ หากคุณใส่ mod ลงไปเพิ่มขึ้น คุณก็จะโหลดกระสุนได้เพิ่มขึ้นในแต่ละรอบของการหลบ การสวนด้วย Wyvern Blast mod Wyvern Blast ชนิดที่สอง จะทำให้คุณยิงกระสุนระเบิดออกไปข้างหน้า ซึ่งมีแรงดีดของปืนค่อนข้างรุนแรง และสักพักกระสุนก็จะระเบิด มันจะทำความเสียหายขึ้นมาอีกมากเลยถ้ามันถูก trig ด้วย monster แต่โคตรใช้ยากใช้มาแล้ว คุณสามารถติดตั้ง mod ตัวนี้ได้แค่อันเดียว
โอ้ยโดนพิษเนี่ยดูดิ โอ้ งั้นแก้พิษก่อนดีกว่าวะ ไอ้นั่นมันเอาไอ้นี่มาให้ละ มึนทั้งคู่มึนทั้งคู่ตายตายแน่ตาย ตาย โอ้โหไอ้แมงนี่มาจิ้มกูอีกโอ้โห สนุกสินี่สนุกฮอตแล้ว ตายร้อย โชคดีแมวมาช่วยก่อนยาฮู โอ้ย แมงนี่มันยุ่งว่ะ โอ้โหกระสุนคราฟมานี่แพงมากเลยนะ ไม่ได้ธรรมดาเลยเนี่ย แล้วโดนทีละหนึ่งเนี่ยนะโอ้โห เล่นไม่เป็นหมดนะเล่นไม่เป็นแหละแต่ว่า อย่านอนหลับสบายไม่เอา จิ้ม จิ้มเข้าไป อื้อหือต้องอย่างนี้แหละสงสัย เฮ้ยมันติดอะไรปะเนี่ย ติด ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ตายยังตายยังที
ตัวต่อไปเดียโบรฉันเตรียมภารกิจให้คุณแล้ว บอกมาได้เลยถ้าคุณพร้อม
เล่นไม่เป็นแบบนี้มันก็ต้องยิ่งเล่นนะไอ้ปืนเล็กเนี่ย มันจะได้ฝึกอ่ะ เนี่ยเวลาเจอแบบนี้แล้วมันท้อเลยนะเนี่ยโอ้โหตายกว่าจะฆ่าได้
เอาล่ะครับท่านผู้ชม
อ่ะไปไหนต่อเนี่ย
hunter ของเรา ใช้ปืนเล็กฆ่ามังกรเป็นชั่วโมงเลยครับ
Return to Estelina Estela
มันท้อมันเหนื่อย ก็ถึงเวลาที่จะตัดคลิปแล้ว ตอนนี้เราต้องพิสูจน์ตัวเอง ให้ไวเวอเรียนตัวแรก
โอ้ลงเหนื่อยจังเลย
เขาทราบว่าเราพอใช้ได้ โดยการที่จะไปฆ่าตัวที่อยู่บนห่วงสุด บนสุดของห่วงโซ่อาหาร
ต้องไปจัดเดียโบ
พวกลาทารอสแล้วก็เดียโบร ตอนนี้จัดลาทารอสไปละ เหลือเดียโบร โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ